สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่อง ของพิทักษ์นาแซงนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ เจ็ดร้อยห้า จำนวน Subscribe นะครับ เจ็ดร้อยห้า คนนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ อ่า อี พี ที่แล้ว เราทำเกี่ยวกับ อ่า Apple Watch นะครับ Ultra สอง นะครับ ก็คือเราซื้อมาใช้งานแล้วก็วันแรกวันที่สองมันใช้งานตัว Double Tap ไม่ได้นะครับ เราก็เลยเอาไปเข้า ศูนย์ iCare นะครับ ไปไปให้ iCare เขาดูให้แล้วที่เดอะมอลล์ใกล้บ้านเนาะ ก็ น้องพนักงานก็ทำให้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้นะครับทำไม่ได้ ทำกันจีบๆนี่แหละ มันไม่ติดตัว Double Tap นะครับ ก็คือมันเป็นฟีเจอร์ใหม่เนาะอย่างที่บอก เราก็เอ๊ะมันมีปัญหาที่ตัว Watch โอ เอส หรือเปล่า สิบจุดหนึ่ง เนาะ ก็อัปเดตมาแล้ว ถ้ามันมีปัญหาคนอื่นเขาก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมเราก็คุยกันอยู่แต่ว่าทำไมมันเป็นของเราอย่างเดียว น้องๆก็พากันทำนะครับ เต็มที่นะ แล้วก็ให้ทิ้งเครื่องไว้ พออีกสักพักประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งอาทิตย์ ก็โทรมาบอกว่าใช้ได้ปกตินะครับ แต่พอเราไปทำ กับน้องอีกคนนึงก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ จริงๆตัวที่เขาเอามาให้ใช้ก็คือมันไม่ใช่ตัว Double Tap นะครับ มันเป็นตัว Assistive Touch นะครับ ก็คือเป็น เป็นสามารถใช้ได้ตั้งแต่ Apple Watch Series หก ขึ้นมานะครับ ใช้ได้ถ้าอัปเดตเป็น Watch โอ เอส สิบจุดหนึ่ง แล้วก็จะใช้ได้นะครับ แต่ความแม่นยำมันจะต่างกันนะครับ มันจะมี pop up ขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาเราเขาให้จีบๆนะ มันจะมี pop up ขึ้นมา แต่ถ้าตัวตัว Double Tap เนี่ย มันจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นรูปมือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่กดรับสายวางสายเล่นหรือว่าเลื่อนนะครับ ตัว ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าอะไร widget อะไรเนี่ย ตรงข้างหน้ามันเนี่ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่จริงๆอ่ะ เอาตรงๆถามว่าได้ใช้ไหมก็ก็คงอาจจะได้ใช้นะครับ แต่ว่า ลองดูแล้วว่าปัญหามันอยู่ที่อะไรนะครับ ปัญหามันอยู่ที่อะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องพังหรือว่า เอ่อ อะไรอ่ะ ตัว Watch โอ เอส มาเลยนะครับ มันเกี่ยวกับว่ามันใส่ไม่ตรงข้อมือนะครับ ซึ่งนี่จะรีวิวให้ดูกัน ก็คือไปน้องๆเขาก็บอกเขาก็บอกตรงๆนะน้องๆที่ที่ iCare นะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จริงๆเขาไม่เคยใช้ เออทำมามันก็ยุ่งยากอยู่นะ แต่จริงๆอ่ะเราอ่ะอยากได้เพราะตัวนี้เพราะว่าเราจะใช้บางทีเราทำงานอยู่จะจะรับสายวางสายหรือว่าออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ มันไม่ถนัดแต่เอาจริงๆแล้ว พอได้จริงๆแล้ว พิทักษ์นาแซงไม่ค่อยอยากใช้ตัวนี้แล้วเพราะว่าอะไร เพราะมันต้องเลื่อนมาจนสุดนี่ครับ ตรงข้อมือเลยนะครับ มันถึงจะทำงานนะ ซึ่งเวลาเราใส่ไปนานๆนะ มันจะเจ็บตรงนี้นะครับ พิทักษ์นาแซงจะชอบเจ็บข้อมือ เวลาเคยใส่นาฬิกา ไม่ใส่นาฬิกามาประมาณสักสิบห้าปีได้แล้วนะครับ แล้วก็อยากใส่เพราะว่าอยากออกกำลังกายตัวนี้อยากวัด อยากลองใช้ด้วยแหละ แล้วทีนี้ ถ้ามันมาบีบตรงนี้มากๆเนี่ย กดตรงนี้มากๆเนี่ย มันจะปวดข้อมือเนาะ พี่ทักษ์นาแซงก็เห็นสังเกตคนอื่นเขาใส่กันเนี่ยเขาจะใส่ตรงนี้เลย นี่ อ่ะไม่ต้องดูหน้าเนาะดูนี่เลยอ่ะ เขาจะใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะตรงตรงข้อมือข้อมือตรงนี้เลยเพราะว่ามันจะไม่กดทับตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วมันจะทำให้ใส่ได้ทั้งวันไม่ปวดแขนนะแต่ว่า มัน อ่ะจะทำ มันจีบไม่ติดครับเนี่ยติดบ้างไม่ติดบ้างที่เขาบอกเนี่ย เนี่ย ซึ่งถ้าจะจีบติดมันต้องเลื่อนมาเตี้ยตรงนี้เลยครับนี่เลื่อนเลื่อนมาตรงต่ำๆนี่เลยนะครับตรงเนี้ย ตรงข้อมือเลยซึ่งมันอาจจะวัดตรงเส้นเอ็นตรงนี้แล้วที่เราจีบจีบนี่เนาะนี่เนาะ เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย แล้วบางทีก็ต้องออกแรงกดบ้างอะไรเงี้ยครับนิดนึง นะ ซึ่งอันเนี้ยจีบติดแต่พอถ้าเราใส่ไปตลอดมันจะไม่ถนัดเพราะมันกดตรงนี้แล้วเราไม่ชอบเราอยากใส่ไว้ตรงข้อมือ อ่ะแล้วจะลองจีบให้ดู อ่ะทำไมไม่ติดเห็นไหม ดูก่อน อ่าจังหวะต้องต้องได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเลื่อนลงไปสุดๆเนี่ยมันจะได้ตลอดไหมขึ้นมาแล้ว อ่ะ อ่ะจีบๆนะครับเลื่อนๆนะ อ่า อ่าเนี่ยเลื่อนๆแล้วก็รับสายวางสายก็ทำแบบนี้นะครับมันจะขึ้นรูปมือตรงนี้นะ อ่ารับสายวางสายก็เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องลงให้ต่ำนะครับแล้วก็หมุนข้อมือนะครับเนี่ยใส่ไม่ต้องแน่นมากนะครับใส่ไม่ต้องแน่นมาก หมุนข้อมือนะครับอ่าเราจะมาแก้ไขให้เพราะว่าเขาทำมาดีแต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบใช่ไหมมันต้องลงมาต่ำตรงข้อมือตรงนี้แต่ถ้า อาจจะต่อไปเขาอาจจะทำใหม่เขาอาจจะให้อยู่ตรงข้อมือแล้วก็ทำได้นะอ่า อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อไปนะครับตรงข้อมือนะเราจะใส่ตรงข้อมือนะครับแต่มันไม่ได้มันต้องเลื่อนตรงเป็นข้อตรงกระดูกเลย ตรงข้อแขนไม่ได้ต้องเป็นข้อมือตรงที่กระดูกเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นนะครับ อ่าแล้วสายวางสายก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยได้เหมือนกันหยุดเพลงหยุดเล่นเพลงก็เหมือนกัน นะ ก็เขาบอกว่ามันนี่แหละมันปัญหามันติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยเนี่ยนี้ติดแล้วนะครับเนี่ยนะเพราะว่าใส่ประมาณข้อมือตรงนี้เลยแล้วก็แหงนข้อมือขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับจังหวะมันเนาะ ให้มันจับเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับตรงเส้นเอ็นแต่ถ้าเรา ขยับขึ้นมาตรงนี้ล่ะนี่แหละคือระดับที่เราใส่ประจำแต่ถามว่าอยู่ตรงนี้มันวัดได้หมดนะครับวัดทุกอย่างได้แต่ว่าไอ้ตัวจีบๆเนี่ยมันจะไม่ติดเห็นไหมครับ เนี่ยตัวจีบมันจะไม่ติดมันจะไม่ไม่ติด แต่วัดพวกใช้งานอย่างอื่นได้หมดนะครับ นี่แหละมันก็เลย อ่าก็เลยแบบว่าพอใช้ได้จริงๆแล้วเรารู้สึก ว่าไม่ค่อยชอบแล้วโอเคละมันใช้ได้อ่ามันเก๋ๆดีอ่ะเอาอีกสักที โอ้โหเห็นนะต้องเลื่อนลงไปอีกเนี่ยอ่ะ ของข้อมือนะเพราะว่าเราชอบใส่หลวมๆด้วยครับ อ่ะเห็นไหม อ่ะได้ไหม อ่ะได้ละนะ นะครับ อ่ะคือถ้าเลื่อนลงต่ำเนี่ยคือมันแทบจะได้แน่นอนเลยแหละแล้วก็บางคนเขาใส่แบบ อ่าอ่าพอดีพอดีข้อมือเนาะแต่พี่ทักนาแซงชอบใส่แบบแบบหลวมๆนะครับใส่แบบหลวมแต่ว่าให้ให้อยู่ข้างบนนะเพราะว่าอันนี้สายมันยืดนะครับสายตัวนี้เป็นแบบ เอาพายนะครับเป็นแบบนี้นะขึ้นๆจริงๆอ่ะตั้งใจจะไปซื้อแบบ สายที่เป็น สายอะไรเขาเรียกสาย trail อ่ะอ่า trail ใช่ไหมครับที่เป็นออกกำลังกายเนาะส่วนตัวนี้ก็จะสำหรับอ่า เดินเดินป่าลุยป่าเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น อ่าซิลิโคนตัวนั้นก็จะเป็น ocean band นะครับ ใช้เป็นสายแบบ มีสามแบบนะครับ อ่าเราก็เลยเลือกสีนี้มาเพราะว่าเอาตรงอยากได้แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ก็แอบจะสั่งสายแบบ แบบ trail มาแล้วนะครับเอาไว้ออกกำลังกายเนาะ ก็สรุป ที่เราซื้ออันนี้นะครับก็คือนี่แหละเอามาออกกำลังกาย อ่าเอามาใช้งานวัดหัวใจวัด อ่า เกี่ยวกับร่างกายเราที่ที่มันเผาผลาญไขมันไปแต่ละวันนะครับส่วนตอนนอนก็คงไม่ใช้นะครับตอนนอนก็คงไม่ใส่แล้วเพราะเราไม่ชอบเราไม่ใส่นาฬิกามาสิบห้าปีแล้วเราเลือกตัวนี้เพื่อมาช่วยในการดูแลสุขภาพของเรานะครับในการออกกำลังกายแต่จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ไปออกเลยนะครับตั้งแต่ซื้อมาเพราะอะไรเพราะว่ามัน ช่วงนี้ยุ่งด้วยอ่ะขายของแล้วก็ มีไปขึ้นบ้านใหม่มีไปต่างจังหวัดแล้วมี แม่เมียกับน้องถามก็ไม่ค่อยสบายบางทีเป็นไข้อากาศเปลี่ยนนี่ก็ก็เลยยังไม่ได้ไปออกกำลังกายนะครับตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้ใช้แบบเต็มที่เท่าไหร่ ก็ได้แค่ วัด อะไรอะ ออกกำลังกายเดิน วัดการเคลื่อนเคลื่อนไหวของเราในแต่ละวันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็มาแก้ให้นะครับว่า double tap มันที่มันใช้ไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนะครับมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าเราใส่ สูงเกินไปเรามาเปิดดูแล้วก็เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ที่ข้อมือนี่นี่เวลาเราวางข้อมือลงเห็นไหมมันจะดับไหมครับแต่เวลาเราหันหน้ามาปุ๊บมันก็เซ็นเซอร์มันก็จะติด เราไม่ได้วางเราไม่ได้ใส่ติดข้อมือเองแล้วพนักงานเขาก็ทำให้ตั้งหลายคนเห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้มันเลื่อนอยู่เห็นไหม เห็นไหมอ่า อ่าทำให้ตั้งหลายคนเลยนะครับน้องๆเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ไม่เคยใช้เขาบอกเขาพูดตรงๆเลยว่าเขาไม่เคยใช้ นะสรุปแล้วก็เอาไว้ดูกันนะครับแต่ใช้งานจริงๆก็ <laughs> เอาจริง เอ่อก็คงไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่นะครับ สรุปให้ฟังนะครับว่าตัวนี้มันใช้อะไรได้บ้างเนาะส่วนอีกหลายอย่างก็จะเป็นไซเรนหรือว่าจอภาพเข้มขึ้นนะครับชาร์จแบตอาจจะสองวันทีนึงนะครับ อ่าเพราะสองวันทีนึงชาร์จแบตก็ถือว่า ใช้ได้นะครับน้ำหนักก็ หนักประมาณนึงนะก็ใหญ่เหมือน iMO นะครับ iMO ของของน้องทามก็ประมาณนี้แหละแต่ของเขามันเป็นพลาสติก นะครับ ส่วนถ้าคนไม่ชอบที่หน้าปัดใหญ่ก็อาจจะใช้เป็นซีรีส์เก้านะครับ ราคาก็จะลดมาอีกประมาณครึ่งหนึ่งแต่ก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกัน นะครับ สำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับ Apple Watch Ultra ของเรานะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สอบถามกันได้ เพิ่มเติมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะ ดูอีกทีนึง อ่า โอเค